TAC Consumer นะครับหรือว่าตัวหุ้น TACC
ครับ
ล่าสุดเนี่ยทางคุณชัชวีวัฒนสุขประธานกรรมการบริหารของทาง TACC ก็เปิดเผย เกี่ยวกับภาพรวมนะฮะทิศทางธุรกิจในช่วงครึ่งหลังของปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ว่ามีแนวโน้มนะฮะสดใสต่อเนื่องจากช่วงครึ่งปีแรก ทั้งในส่วนของธุรกิจแบบ บี ทู บี ก็คือการทำธุรกิจร่วมกับทาง เซเว่น อีเลฟเว่น แล้วก็ในส่วนของธุรกิจที่เป็น บี ทู ซี โดยบริษัทนั้นมีแผนที่จะเปิดตัวสินค้าใหม่นะครับในช่วงไตรมาส สาม และ สี่ ของปีนี้อย่างต่อเนื่อง โดยในช่วงครึ่งปีหลังก็จะยังคงมุ่งพัฒนาสินค้า Core Menu และ New Menu นะครับรวมถึงการออกสินค้าใหม่ ร่วมกันในฐานะ Key Strategic Partner ทั้งเครื่องดื่มเย็นในโถกด เซเว่น Select และเครื่องดื่ม Non Coffee Menu ใน All Cafe โดยในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้นะครับก็ได้มีการเปิดตัวอเมริกาโน่เครื่องดื่มกาแฟไมโครกราวสูตรพิเศษ ที่มีการจำหน่ายในร้าน เซเว่น อีเลฟเว่น นะครับที่มีเครื่องดื่มเย็นในโถกด เซเว่น Select ทั่วประเทศ ซึ่งก็ถือเป็นการเดินหน้าขับเคลื่อนการเติบโตทางธุรกิจในกลุ่มแบบ บี ทู บี
อ่านะครับแล้วก็ในส่วนของธุรกิจในกลุ่มของ บี ทู ซี นะครับก็จะเน้นเพิ่มของ ฐานลูกค้าใหม่เพิ่มเติมนะฮะในส่วนของ Cafe Business นะครับและก็ผลักดันแบรนด์ของบริษัทนะครับโดยมุ่งเน้นสินค้าด้านสุขภาพนะครับและก็ขยายฐานลูกค้าใหม่ในส่วนของไลฟ์สไตล์แน่นอนนะครับว่าตรงนี้ก็จะมีการสร้างการรับรู้และ character ของสินค้าตัวใหม่อย่างต่อเนื่องนะครับเพื่อเพิ่มความหลากหลายของผลิตภัณฑ์และเข้าถึงกลุ่มวัยรุ่นและวัยทำงานมากขึ้นอันนี้ในส่วนของ บี ทู ซี นะครับนอกจากนี้ฮะบริษัทก็ยังมองหาโอกาสทางธุรกิจใหม่ๆนะครับที่มาจากการควบรวมกิจการนะครับหรือการร่วมลงทุนนะครับเพื่อเป็น New S Curve ที่สามารถต่อยอดกับธุรกิจเดิมนะครับและก็นำเทคโนโลยีเข้ามาในแง่ของการบริหารให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นและก็มีการผลักดันแนวคิดเรื่องของ อี เอส จี นะครับเป็นแนวคิดสำคัญในการดำเนินธุรกิจเพื่อพัฒนาองค์กรสู่ความยั่งยืนร่วมกับการใช้ความสำคัญของการบริหารจัดการต้นทุนทั้งทางตรงและทางอ้อม ให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับก็เชื่อมั่นนะครับว่าจากประเด็นตรงนี้นะครับจะสนับสนุนรายได้ในปีนี้โดยรวมนะครับจะอยู่ที่ระดับประมาณสัก สองพัน ล้านบาทก็ถือว่าเติบโตประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเมื่อเทียบกับปีที่ผ่านมานะครับ
ก็ถือว่าเป็นไปตามแผนที่วางหรือว่ากำหนดเอาไว้ก่อนหน้า
ครับ
TACC เนี่ยต้องบอกว่าเป็นหุ้นที่ เอ่ออาจจะมีความคึกคักเป็นบางช่วงบางเวลานะครับแต่โดยรวมเนี่ยก็ยังจัดเป็นหุ้นในกลุ่มที่มีสภาพคล่องการซื้อขายค่อนข้างต่ำนะฮะนานทีปีหนจะมีข่าวคราวความเคลื่อนไหวออกมาแต่ต้องบอกว่าราคาหุ้นนี่แข็งปักเลยนะ
อืม อ่า ครับ อืม อืมอืมใช่โอ้โหมา
คือตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์น่ะ
ครับ
หุ้นอื่นดูสภาพสิ
อือฮึโอ้โฮโรย
แล้วดูดัชนีสิ
เออดัชนีโรยหุ้นร่วงอะไรประมาณนั้นนะครับ
ก็คือมันลงกันยกแผงอะแต่ของ
อา
TACC นี่เขาบวกสวนขึ้นมานะฮะก็เนี่ยที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ไอการแรลลี่ขึ้นมาในรอบสุดท้ายเนี่ยตั้งแต่ต้นเดือนกุมภาพันธ์นะ
อาครับ อือฮึ
ราคาเนี่ยอยู่ประมาณสักสี่บาท
ครับ
ขณะนี้สี่บาทหกสิบเฮ้ยต่างกันหกสิบ สิบตังค์นะหกสิบตังค์แต่ในสถานการณ์แบบนี้ถือว่าไม่แย่นะ
<chuckles> ถือว่าไม่แย่ถือว่าไม่แย่
และจุดที่น่าสนใจอีกจุดหนึ่งพี่สุภชัยคือแม้ว่าหุ้นเนี่ย
ครับ
จะมีการขยับขึ้นมานะในแง่ของราคา
อะฮะ
แต่ไปดูอัตราผลตอบแทนเงินปันผลหรือตัว dividend yield
ครับ
แปดจุดห้าสองเปอร์เซ็นต์
โอ้โฮ Dividend Yield นะ
นี่ขนาดราคาขึ้นมาแล้วนะ
โอ้โฮ แปดเปอร์เซ็นต์กว่า
เพราะ yield ตรงนี้ก็คือเอาราคาปิดล่าสุดไปเทียบกับการจ่ายปันผลย้อนหลังไปสี่ไตรมาส
อืม
ยัง แปดเปอร์เซ็นต์ กว่าเกือบเกือบ เก้าเปอร์เซ็นต์
เออ
และปัจจุบันนี้หุ้น
ครับ
TACC นะซื้อขายบนอัตราส่วนราคาหุ้นต่อกำไรสุทธิหรือ พี อี ratio ที่ประมาณสักสิบเท่าเท่านั้นเอง
อืมสิบเท่านะสิบเท่าโอ้โฮ
อันนี้เป็น Spot พี อี นะ
เออ
Forecast พี อี เนี่ยคือด้วยฐานกำไรที่มันจะมีการขยายตัว
ๆครับ อือฮึ
นะฮะที่ทางบริษัทเองที่บอกว่ามั่นใจว่าตัวรายได้จะโตไม่น้อยกว่า สิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
ในปีนี้เนี่ยนะ forward พี อี มันก็ควรต้องถูกลงกว่านี้อีกใช่ไหม
อาทนตัวถูกลง
นะแต่เนี่ยมันคือเสน่ห์ของหุ้นไทยอย่างหนึ่ง
ครับ อือฮึ อืม
ในในในตอนนี้หรือว่าณวินาทีนี้เลยนะ
ครับ
ผลประกอบการอย่างโต
อา
ยิวนี่พุ่งปรี๊ดปราดเลยเพราะว่าทำไมฮะราคามันลง
<chuckles> ใช่ ราคามันลงใช่
แต่ยิวพุ่งได้ก็แปลว่าทำไมความสามารถในการทำกำไรนะฮะมันยังมีอยู่เหมือนเดิม
อืม ยังมีเหมือนเดิม
หรืออาจจะลดน้อยลงบ้าง
อือฮึ
นะแต่ราคาหุ้นเนี่ยมันลงนำไปลึกลงนำไปเยอะเกิน
อืม อาใช่
งั้นนี่คือจุดแข็งอย่างหนึ่งแล้วนะสำหรับหุ้นไทยมันถึงจุดที่เรียกว่ามันถูกจนไม่รู้จะถูกยังไงละและนั่นก็คงจะเป็นเหตุผลหลักนะฮะเป็นสาเหตุหลักที่ก็ขณะนี้เริ่มเห็นแรงซื้อกลับเข้ามา
<chuckles> เออ เออ อือฮึ
แล้วก็ที่มันดูแล้วรู้สึกอบอุ่นหัวใจขึ้นมาบ้าง
ครับ
เมื่อวานแม้หุ้นจะลงไปสิบกว่าจุด
ครับ
แต่ฝรั่งซื้อนะ
อา พันแปดร้อย กว่าล้านนะเมื่อวานเนี้ย
อ่า
<chuckles> ซื้อสุทธินะ
งั้นซื้อในยามขาลงคือการรับ
โอ้ ครับ อาการรับเออ
การรับเนี่ยมันก็จะเป็นการสะท้อนภาพของการลงทุนระยะยาวมากกว่าการไล่ซื้อ
อืม อาๆๆใช่ๆ
ใช่ไหมไล่ซื้อเนี่ยมันอาจจะเป็นลักษณะของการตีหัวเข้าบ้านคือทำกำไรเป็นรอบๆถูกไหมแต่นี่ถอยรับ
อาเป็นรอบๆเออถอย
ถอยรับ
เออๆ
ถอยรับอ่า
ใช่อา
ก็ดูแล้วมันเป็นภาพของการลงทุนในระยะที่มันยาวนานขึ้นนั่นเองนะฮะ
อือฮึ